เวลาที่เราพบว่าเราเป็นมะเร็งแต่เราไม่เป็นผู้ป่วยเนี่ยหมายความว่าจิตเราไม่เป็นมะเร็ง ทีนี้ถ้าเราไปบอกว่าโอ้โหวันนี้มันลามไปที่นู่นที่นี่ที่นี่ความกลัวมันเข้ามาคือมันจะเป็นที่ไหนมันก็เป็นแล้วล่ะ เรายอมรับมันละและเราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่กับไอ้สิ่งที่เป็นอย่างไม่เป็นทุกข์ยังไงใจต้องไม่กลัวทีนี้มันก็ยากเพราะเวลาที่เรามีเวทนาคือมันมีความเจ็บเนี่ยมันจะรู้สึกไปโฟกัสอยู่ที่ความเจ็บฉะนั้นเวลาที่เรามีเครื่องอยู่ของจิตที่จะอยู่กับหนึ่งลมหายใจของเราที่กายอยู่นี่ใจอยู่นี่จิตไม่ไปอยู่กับที่เวทนาตรงนั้นเนี่ย เวทนาตรงนั้นยังมีอยู่แต่จิตไม่ไปรับรู้อันเนี้ยค่ะต้องฝึกถ้าขั้นที่มีเวทนาต้องฝึกอย่างนี้เหมือนเวลาที่คุณยายไปช่วยมันมีเวทนามากนะคะคนป่วยแต่จิตมันกลับไปอยู่ที่ลมหายใจและถ้าเราหายใจนำด้วยอานาปานสติเขาจะหายใจตามเราหนึ่งอย่ากลัวสองเห็นมันเป็นอย่างที่มันเป็นเช่นเป็นมะเร็งแต่ไม่เป็นผู้ป่วย นั่นนะคุณแม่ไม่เป็นผู้ป่วย แต่คุณแม่เป็นมะเร็งนะ แต่ไม่เป็นผู้ป่วย แล้วคุณแม่ก็ทำกุศลทุกวันเลยนะ อีเซลล์ในร่างกายของเราที่มันดื้อเนี่ยมันก็เลยทำกุศลไปด้วยเลย พอไอ้ทุกเซลล์ในร่างกายของเรามันปรับตัวได้มันอ่อนโยนได้เนี่ยมันให้คุณเลย เซลล์ที่ก้าวร้าวมันก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป ตายไป เซลล์ใหม่ก็เป็นสเต็มเซลล์ที่เป็นกุศลเกิดมาชีวิตมันก็เลยกลายเป็นอะไรฮะสด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะสอนทีนี้ถ้าตัวไม่เป็นมะเร็งแต่ใจเป็นมะเร็งอะ กลับมาที่เรื่องเก็ตประเด็น
เยอะเลย <laughs> เยอะเลยเพียบเลย
เนี่ยทุกวันนี้ใจเป็นมะเร็งไหม ใจก้าวร้าวไหมก้าวร้าวต่อต้านไหม นะเห็นไหมใจเป็นมะเร็งอะไม่ถามอะ เนี่ยใจเป็นมะเร็งอะ ต้องทำกุศลกับมันเลย ใส่น้ำดีเข้าไปเลยจะไปทำผลึกเกลือทำไมล่ะลูก มันเป็นมะเร็งมันคิดร้ายมันคิดขอโทษนะไม่ให้มันตันหนีมันไม่ช่วยเรื่องอะไรของกูอะไรอย่างเงี้ยมะเร็งทั้งนั้นล่ะลูกเนี่ย ไม่ยอมรับ ความจริงว่าตัวเองเป็นมนุษย์ที่มีจิตใจ ที่เป็นกุศลได้เพราะฉะนั้นการจมอยู่กับสิ่งที่มันเป็นอกุศลเนี่ยมันจะไม่มีพื้นที่สติปัญญามันถูกเบียดฟอเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญามันถูกเบียดฝ่อเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพ้นทุกข์เนี่ยนะ ขอให้ใช้ สติปัญญาอารักขาจิตไว้ทุกข์ก็ทุกข์แยกให้ ถูกส่วนเลยอันนี้ทุกข์กายอันนี้ทุกข์ใจอันนี้เสียดายเสียดายเป็นเรื่องทุกข์อะไรทุกข์ใจ ถ้าให้เป็นเรื่องอะไร ก็เนี่ยก็แยกให้ได้เลยไม่ให้ ทุกข์อะไร
ถูกใจ
แล้วถ้าให้
ถูกใจค่ะ
แล้วถ้าใจมันเป็นสุขมันให้ได้ เซลล์เป็นอะไร เป็นกุศลไงนี่ไง มันไม่มีอะไรที่ไม่ลิงก์เลย สรุปนะคะคนป่วยทั้งหลาย <laughs> ฟังไว้นะคะ ธรรมาสมของเราเนี่ยคุณแม่ประกาศเลยว่าคุณแม่ไม่รับผู้ป่วย แต่คนที่มาเนี่ย
ป่วยทั้งนั้น
ป่วยทั้งนั้น แต่พอมาหาแล้วไม่ป่วยแล้วถามว่ามันหายมะเร็งไหม ไม่หายแต่มันไม่เศร้าไง แล้วมันก็มีวิธีการแล้วมันก็มีอาสาสมัครมีคนที่อยากให้อยากช่วยมากมายนับไม่ถ้วน